ปะโทษทีปะเสเสื้อตังปิ่นใช่ไหม สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านกอล์ฟออกซิเจนค่ะ จะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่ ซึ่งเครื่องนี้ก็คือเครื่องผลิตออกซิเจนแบบพกพา ยี่ห้อ yuwell รุ่น Spirit สาม แล้วเครื่องตัวนี้จะมีอัตราการไหลออกซิเจนได้ถึง สามจุดเจ็ด ลิตรต่อนาที มีแบตลิเธียมไอออน สิบสี่จุดสี่ โวลต์ หรือ หกจุดสี่ แอมป์ มาดูอุปกรณ์ข้างในกันได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็คือสายแคนนูล่า ฟิลเตอร์ และคู่มือ ใบรับประกัน ตัวเครื่อง กระเป๋าใส่แคนนูล่า แบตเตอรี่ สายชาร์จที่ต่อกับรถยนต์ สายชาร์จที่ต่อกับไฟบ้าน สายสะพาย มาดูลักษณะตัวเครื่องกันค่ะ เครื่องนี้จะมีน้ำหนักแค่ สองจุดหก กิโล รวมแบตเตอรี่แล้ว มาดูลักษณะของตัวเครื่องกันค่ะ หน้าจอ แอล ซี ดี ปุ่มเปิดปิดตัวเครื่อง ปุ่มปิดการแจ้งเตือน แล้วก็ปุ่มปรับระดับการไหลของออกซิเจน ช่องเสียบสายแคนนูล่า หรือสายหายใจ มาดูการใส่แบตเตอรี่กันค่ะ เปิดซิปด้านหลังของตัวเครื่อง แล้วนำแบตเตอรี่ค่ะ มาใส่เข้าไปในตัวเครื่องนะคะ เสร็จแล้ว เปิดเครื่องค่ะ หน้าจอ แอล ซี ดี จะเริ่มทำงาน ตัวเครื่องพร้อมใช้งานแล้ว ใช้สายหายใจหรือว่าสายแคนนูล่า เสียบบริเวณช่อง แล้วนำสายใส่ให้ผู้ป่วย ปรับระดับได้ถึง สี่ ลิตรต่อนาทีกรณีสายผู้ป่วยหลุดออกจากจมูกจะมีเสียงเตือน เมื่อสายกลับไปอยู่ที่จมูกมีการหายใจ เครื่องก็จะทำงานต่อ หน้าจอ แอล ซี ดี จะแสดงผลการทำงานของแบตเตอรี่ จำนวนการใช้งานของเครื่อง และอัตราการไหลของออกซิเจน การทำงานของเครื่องสถานะปกติจะมีปุ่มสีเขียวๆขึ้น แสดงคำว่าโอเค เครื่องตัวนี้มีน้ำหนักเบา ตัวเครื่องและแบตเตอรี่น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดหก กิโล สะพายและพกพาง่าย เครื่องตัวนี้ค่ะ เสียบไฟรถยนต์ได้ทั้ง สิบสอง โวลต์และ ยี่สิบสี่ โวลต์ เสียบไฟบ้านได้ สนใจเครื่องผลิตแบบพกพา ติดต่อได้ที่ร้านกอล์ฟออกซิเจน ถนนบายพาสฝั่งตะวันตกห้วยปลากั้ง ตรงข้ามที่ร้านรถ ห้าสิบ บาทพระอาจารย์พกโชค สนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ แปด ศูนย์ เก้า สาม เก้า สอง ศูนย์ แปด หก หก เจ็ด สอง ห้า สาม สอง ห้า สวัสดีค่ะ